สวัสดีค่ะ อยู่กับนิ้งฐานิดาที่รถบ้านพลอยขวัญ ศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ ออกรถง่ายได้ทุกอาชีพ แวะมาหาเราได้ที่รถบ้านพลอยขวัญหรือโทร 099-408-2222 ออกง่ายยังไง อย่างเช่นคันนี้นะคะ วันนี้นิ้งเอารถยนต์ Nissan Almera 1.2 VL ปี 13.14 นะ ราคาคันนี้ต้องบอกว่าเบามาก ผ่อนสบายมาก แล้วก็นะจะบอกเลยว่า คันนี้ออกไม่ยาก เครดิตยังไงโทรมาหาเราก่อนนะ รับรองว่าเราจะทำให้คุณได้รถคันนี้ ด้วยราคา rate ผ่อนของมันอะแค่ 6,000 ว้าวไหมคะ ประมาณนี้เองกับ Nissan Almera นะ ปี 13.14 1.2 VL ตัวท็อปด้วย มาดูข้างหน้ากันดีกว่านี่ รถยนต์รุ่นนี้เป็นรถอีโคก็จริงนะ แต่ว่าเขาอะคันใหญ่ ขนาดเขาอะสวยพอดีพอเหมาะเลยนะ เป็นรถที่คนหากันแหละจะบอกว่าเนี่ยอย่างตัว VL ตัวท็อปเนี่ยกระจังหน้าก็จะได้เป็นโครเมียมเห็นปะมันก็ยังมีความหรูหรา มันไม่ใช่แบบด้านๆง่ายๆนะ ไฟเนี่ยก็เป็น multi ธรรมดาแหละ multi-reflector ปกติ แต่ว่านี่เรายังไม่ได้ขัดนะ รถเพิ่งเข้าค่ะ คุณผู้ชม รถเพิ่งเข้าต้องรีบมานะ บอกเลยว่าไปเร็วมากเพราะราคาเขาอะแค่ 299,000 บาท คุณถึงผ่อนได้แค่ 6,000 เป็นยังไงคะนะรีบมาเดี๋ยวเราจะทำบิวให้ ถ้าใครได้เป็นเจ้าของแล้วยังไงเราก็ต้องทำสปาให้ขัดไฟให้ขาวเงาแวบนะคะทั้งสีสันเนี่ยจะต้องนวลหมดเลยนะกว่าจะออกไปเป็นเหมือนรถใหม่เลยนะอ่ะได้ไฟตัดหมอกด้วยเห็นไหมคะนี่คือตัวท็อปนะคะของรุ่น Nissan Almera ปี 14 นะ แล้วก็มาด้านข้างคันนี้มีความพิเศษค่ะเพื่อนๆ มาด้านข้าง มา เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนล้อมาให้นะเผื่อใครแบบไม่อยากเอาไปใส่ล้อไงเผื่อใครได้ล้ออัลลอยธรรมดาไปอ่ะไปได้ล้อแม็กแบบนี้มาให้แล้วทั้ง4วงเลยนะล้อแม็กครบๆค่ะเดี๋ยวนิ้งพาไปดูด้านในความสะดวกสบายของ Nissan Almera ไม่แพ้รุ่นแบบตระกูลอื่นๆเลยนะนี่ขนาดเป็นแค่อีโคคาร์นะ ยังไม่ใช่ B segment ด้วย แต่คนหากันเยอะนิ้งจะบอกให้นะคะมีลูกค้าเคยถามหา Almera เยอะนะแปลกมากเขาบอกเขาจะซื้อให้ลูกเขาเอาไว้ขับแบบไปโรงเรียนไปมหาวิทยาลัยอ่ะคือมันเป็นรุ่นที่ใหญ่ไงใช้งานง่ายสะดวกสบายมาดูด้านในกันกับตัวท็อปนะเปิดมาเนี่ยก็จะเจออย่างนี้ประตูก็ให้ความหรูนิดนึงเห็นไหมเขาใส่เป็นสีโครเมียมให้ไม่ใช่สีดำนะนี่ตรงนี้จะเป็นบุผ้าก็จริงแต่ว่าก็ดูแบบไม่เป็นพลาสติกทั้งรุ่นน่ะมันก็ดูมี texture ขึ้นมาหน่อยนะอ่ะคันนี้ยังไม่ได้บิวสปาอะไรมากมายนะแต่ยังสวยขนาดนี้ค่ะความสะดวกสบายของเขาเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้ปรับเบาะหน่อยนะถึงเบาะจะได้เป็น manual ก็ปกติอยู่แล้วนะคะสำหรับรถราคาแค่นี้แต่ option เนี่ยไม่ธรรมดานะนี่ค่ะยังมีปุ่มนะ multifunction ให้ก็เป็นเรื่องของการ สตาร์ทเครื่องให้ก่อนเลยกันร้อน <laughs> นะคะมีความร้อนนิดๆนี่เปิดปิดเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็รวมถึงนะตัวปุ่มเนี่ย เป็นปุ่ม push start ค่ะ VL ทั้งทีเนาะแล้วก็กุญแจเนี่ยเป็นระบบ Intelligent Key สามารถเปิดปิดจากภายนอกได้นะไม่ต้องไขกุญแจไม่ต้องควักกุญแจเลิศนะคะแอร์นะคะน้องมาดูนี่เลยนะตากล้องพาเพื่อนๆมาดูแอร์จะให้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้ คือมันเป็นแอร์วงๆนี่คือสัญลักษณ์บ่งบอกของตัว VL นะคะตัวท็อป Almera ให้ดูดีๆ Nissan หลายๆรุ่นนะแล้วก็มาดูนะน้องมาดูนี่มาตากล้องมาอีกอย่าเพิ่งไปมาดูจอกันนะหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็สีสดสีสันนะชัดเจนนะมองง่ายสบายตาแล้วก็บอกถึงสถานะด้วยนะว่าตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่วิ่งไปได้อีกกี่กิโลอย่างเงี้ยนี่ข้อดีของ Nissan เขานะพี่ชอบเพราะพี่เองพี่ก็ใช้ Nissan นะบอกเลยนะคะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะด้านหน้าคู่หน้านะคะปลอดภัยรวมถึงหน้าจอ พิเศษอีกนิดนึงปกติจะได้เป็นแค่2ดินแบบเป็นใส่ CD MP3 เนาะ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้านะคะเจ้าของเดิมเนี่ยเขาให้จอมาด้วยเลยทำมาให้เรียบร้อยนะเป็นจอทัชสกรีนแล้วสบายใครได้ไปก็ โชคดีนะโชคดีอย่างหนึ่งเนี่ยได้ปุ่มสตาร์ทแอร์ดิจิตอลทุกอย่างนะมีปกติครบใช้งานได้หมดนะแล้วก็เบาะที่นิ้งนั่งอยู่ตอนนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม ได้เบาะหนังมาให้อ่ะปกติเขาเป็นเบาะผ้า แต่ของเดิมทำมาให้แล้ว คือบอกจริงๆนะเป็นนิ้งอยากได้คันนี้เหมือนกันนะ มันถูกดีมันผ่อนแค่ไม่เกิน 6,000 นะประมาณเนี้ยคุณมาดูได้เลยนะคะข้างในก็ยังสมบูรณ์นะสภาพแบบสมบูรณ์พร้อมเลยนะใช้งานได้อะเปิดยังไงวะเนี่ย <laughs> ข้างบนเปิดไม่ได้เดี๋ยวเปิดไฟให้หน่อยแต่ไฟใช้งานได้คือจะเปิดข้างบนไงปกติบางรุ่นมันเปิดข้างบนได้ข้างล่างได้เนาะแต่อันนี้มันเปิดไม่ได้แหมหลงเปิดนะปล่อยไก่อ่ะเปิดข้างล่างค่ะเปิดข้างล่างได้นะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้อีกชั้นหนึ่งนะคะด้านข้างเก็บแก้วน้ำเก็บของสัมภาระหนังสือได้สมุดโน้ตได้นะคะโอเค แอร์ก็เย็นฉ่ำเลยค่ะดีจังเลยนะด้านหน้ามีให้นะคะ เรียกว่าอ่ะไม่มีกระจกแต่งหน้าให้ไม่เป็นไรคนขับมีก็พอนะคะเพราะว่าผู้หญิงสวยๆขับก็เอาไว้แต่งหน้า <laughs> ไปดูด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวนิ้งจะพาชมความคุ้มค่าของ Nissan Almera ตัว 1.2 VL คันนี้ มาดูนะคะ นี่ยังไม่ได้ดูโครงสร้างสักนิดนึงดูตัวออปชั่นไปแล้วมาดูโครงสร้างกันหน่อยนี่ยังเหนียวแน่นหนึบอยู่เห็นไหม เปิดมานะคะเม็ดอาร์คยังอยู่นะคะยังเรียงตัวกันอยู่นะคะ ยังครบแบบนี้เลยนะคะ โอเคนิ้งขอไม่เปิดหมดบานนะเพราะเดี๋ยวต้องใส่กันอีกยาวๆเลยอ่ะแต่รู้ว่ารถยนต์ของเรานะคะที่รถบ้านพลอยขวัญเนี่ย เรามีการันตีไม่มีชนหนักนะคะไม่มีพลิกคว่ำมาไม่มีจมน้ำน้ำท่วมมาเด็ดขาดนะคะถ้ามีนะตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะซึ่งมันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆนะเราบอกให้เลยไม่ให้เกิดขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าของรถบ้านพลอยขวัญสบายใจได้นะ รถสวยผ่อนถูก แล้วก็ออกรถง่ายปรึกษาได้นะออกได้ทุกอาชีพ 099-408-2222 ตากล้องมา เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมด้านในด้านหลังเห็นไหมกว้างขวางนะเดี๋ยวนี้ไปขึ้นด้านนู้นให้ดู เห็นไหมขนาดเป็นอีโก้คาร์ 1.2 เองนะ นี่ดูคนนั่งได้สบายเนี่ยขอนิ้งพูดเยอะหน่อยละกันเพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นรถเล็ก บางคนมองไม่น่าสนใจแต่ว่านิ้งสนใจเลยนิ้งเชื่อว่าเพื่อนๆก็จะสนใจคันนี้ดูเดี๋ยวยังมีขนาดมีที่พักแขนให้ด้วย มันก็เป็น Almera ที่ราคาเบามากแล้วก็แถมให้ฟังก์ชันมาโอเคเลยนะคะกว้างนะคะ headroom เหลือเนาะ legroom เหลือรู้อยู่แล้วแล้วแถมได้เบาะเนี่ยเขาทำมาให้แล้วสะอาดสะอ้านเป็นหุ้มมาแล้วนะหุ้มหนังมาแล้ว ไม่ต้องทำความสะอาดยากเหมือนเบาะผ้าเนาะโอเคด้านหลังผ่านไปนะมาดูด้านท้ายนิดนึงค่ะ เชิญเลยเพื่อนๆนี่ฝากระโปรงท้ายนะนี่เขาทำให้สปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะมาจากโรงงานนะของแท้จากโรงงานรู้ไหมว่าข้อดีของพวกสปอยเลอร์หลังนะคะหรือว่า diffuser ถ้าเป็นรถแบบราคาแพงๆนิดนึงนะถ้ามี diffuser ด้านล่างพวกนี้คือมันจะไว้รีดอากาศนะทำให้รถเนี่ยลู่ลมน้อยลงแล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันนะคะ มันแรงต้านทานมันจะน้อยลงแรงเสียดทานนะคะเรื่องเกี่ยวกับ aerodynamic เนาะโอเคเกี่ยวกับไอ้นี่หลักตามหลักพลศาสตร์นะคะอากาศพลศาสตร์โอเคไปตรงนี้นะสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็น Pure Drive Electronic CVT ก็คือได้เกียร์นะคะ Electronic CVT นุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์แล้วสัญลักษณ์ Pure Drive เนี่ยบ่งบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เราไปชมเครื่องยนต์ด้านหน้าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่สะอาดประหยัดแล้วก็เงียบนะคะไฟท้ายก็ได้แบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเห็นชัดเจนดีนะคะเนี่ยได้ยาวมาถึงนี่เลยคือมันลงตัวนะคะจริงๆรุ่นนี้ออกมาทำออกมาเนี่ยสวยทำต่อออกมาจากมาร์ทเองนะตอนนั้นน่ะนี่แล้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดจากกุญแจได้เนี่ย ชอบตรงนี้โอเค ไปค่ะ นี่ค่ะดูความเรียบร้อยของเขาฝากระโปรงแผ่นนะแผ่นผ้ากันความร้อนอะไรพวกเนี้ย นะก็ยังกันได้อยู่แล้วก็ ตัวซิลิโคนยังนิ่มอยู่ดูดิ ที่จิกนี่คือเล็บใหญ่มาก นะเล็บรอยใหญ่มาก <laughs> จิกไว้เลยยังไม่ค่อยมีคนจิกนี่รถเพิ่งเข้าไงมันยังไม่มีคนดูยังไม่มีคนเห็นเยอะนะคะรีบมานะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อ2 วันที่แล้วเองนะโหรีบเลยนะคะน็อตไม่มีถอดเห็นไหมคะแต่กล้องเห็นชัดเนาะนี่เพื่อนๆเห็นชัดนะคะเราต้องให้เพื่อนดูแบบชัดเจนนะทุกถึงที่เลยเนี่ยนี่เขาเรียกร่องน้ำใช่ไหมคะเนี่ยเม็ดอาร์คยังอยู่เม็ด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 รอยปั๊ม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 เนี่ยกลมๆเม็ดอาร์คเนี่ยร่องน้ำก็ชัดเขาไม่มีบิดไม่มีย่นยังไม่มีเคาะยังไม่มีทำสีนะคะดูนะคะอันนี้เราไม่ต้องแกะเนาะปกติท้ายเดิมอยู่แล้วนะเรามาดูข้างล่างกันดีกว่านี่อ่ะอาจจะยังไม่ได้บิ้วเห็นไหมบอกแล้วว่ารถเพิ่งทำแต่ที่เปิดให้ดูเอารถเพิ่งเข้าไม่ใช่รถเพิ่งทำแต่ที่เปิดให้ดูเพราะว่าตรงนี้อ่างไม่มียุบอ่างยางอะไหล่ดูได้ถ้ารถมันชนท้ายอ่ะมันจะบู้มันจะย่นนะคะแล้วจะทำมาไม่เหมือนเดิมรวมถึงตัวซิลิโคนพวกนี้เป็นสีแบบขุ่นๆอย่างเงี้ยนะคะสีขุ่นๆครีมๆเนี่ยก็คือซิลิโคนเดิมนะคะถ้าพ่นทำสีเนี่ยมันจะมีสีเกาะติดพวกซิลิโคนพวกนี้มันจะเห็นชัดเลยนะไม่มีการติดแก๊สนะคะแล้วก็ไม่มีย่น ท้ายเดิมค่ะท้ายเดิมสวย รถคันนี้สวยมากนะแล้วราคาถูกมาก คือใครได้ไปโชคดีป่ะบอกเลยค่ะ <laughs> โชคดีค่ะแหมมีพูดแบบว่า อินจัดกับรถคันนี้นะคะนี่ร่องน้ำก็ยังเหมือนเดิมนะคะร่องน้ำด้านนี้ ไปค่ะนี่น็อตก็ยังไม่ได้ถอดนะคะเห็นไหมคะน็อตตัวฝากระโปรงท้ายจิกได้เหมือนเดิมนะคะ โอเคเลย โอ้ยคุ้มนะคะใครไม่มานี่พลาดนะ 099-408-2222 โทรสอบถามเรื่องเครดิตได้เลยโทรจองมาก่อนโทรมายังไม่ต้องโอนจองโทรมาถามก่อนเลยค่ะ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดคันนี้นะคะเรทผ่อนมันน้อยมันแค่ 5-6 พันเนี่ย ต้องรีบค่ะน้ำมันรองรับได้ถึง E20 เนาะ แล้วก็อ่ะเปิดไปหมดแล้วนะคะดูโครงสร้างอีกสักนิดนึง อาร์คยังอยู่ครบนะคะเหล็กไม่มีการบิดนะคะ คราบฝุ่นมันยังอยู่แทบไม่ได้เปิดกันเลยนะคะนี่ขออนุญาตไม่ได้เปิดไปเยอะนะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากเช็คหรืออยากได้ความมั่นใจแวะมาหาเราสิคะนะคะที่รถบ้านพลอยขวัญตั้งอยู่ที่ถนนพรานนกตัดพุทธมณฑลนะคะเป็นเส้นตัดใหม่พระเทพนะคะแล้วก็ถ้าเจอเนติบัณฑิตเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายมาเนติบัณฑิตจากกาญจนาค่ะสมาคมปากใต้อย่างเงี้ยเนติบัณฑิตเงี้ยพอเจอแล้วผ่านมาเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายมาที่ถนนตัดใหม่พระเทพโทรมาก่อนเลย 099-408-2222 ก่อนคันนี้จะไปนะเพราะว่าไม่ได้มีเข้าบ่อยๆ Nissan Almera ตัว VL ตัวท็อปอ่ะมันหายาก มันไม่ค่อยได้เข้าบ่อยๆมาน้องมาดูตรงนี้นะคะอ่ะตากล้องพาเพื่อนๆมาชมตัวน็อตนะคะน็อตด้านข้างประตูนะคะ เห็นไหมเห็นแผ่นเพชรขอโทษนะคะดูน็อตเนี่ยคือยังไม่มีการถอดเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถึงห้องเครื่องกันแล้วนะคะซิลิโคนที่ขอบประตูเป็นไง ซิลิโคนที่ขอบประตูเป็นยังไงเห็นไหมอาจจะมืดนิดนึงมุมนี้วันนี้เราเปลี่ยนมุมมา ถ่ายที่ backdrop นะคะโซนด้านหลังเราศูนย์รถยนต์รถบ้านพลอยขวัญเราเนี่ยกว้างขวางนะมีรถยนต์ให้คุณเลือกมากกว่า200รายการมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะเป็นกระบะจะเป็นเก๋งนะคะรถใช้งานมีหมด เมื่อกี้นิ้งไปกดโดนตรงนี้เห็นไหมปุ่ม Intelligent Key ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นกุญแจที่แบบว่ากดปุ่มเข้าออกได้เลยล็อกรถเปิดรถได้เลยค่ะไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะกุญแจอยู่ในกระเป๋าก็เปิดเลยละกันนี่โอเคครบนะคะเดี๋ยวเรามาดู เครื่องยนต์ด้านหน้ากันอีกสักนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะ สรุปราคาแล้วก็บอกให้คุณ มาดูได้เลยที่นี่นะคะ โอเค ดับเครื่องก่อนดีกว่าไหมหรือว่าเปิดได้เลยเครื่องยนต์จะเป็นเบนซินอยู่แล้วเนาะ โอ้ยเข้ามาเลยค่ะตากล้อง นะคะ นิ้งเนี่ยค่ะรีวิวรถนะในช่องรถบ้านพลอยขวัญมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวส่องที่เครื่องยนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวนิ้งสรุปให้ นะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้กระโปรงหน้าอย่างเดิมยังฉีกยังเห็นเป็นรอยเล็บนะจิกไปเนี่ยลูดไปเห็นเป็นรอยเล็บรูยังกลมๆอยู่รูกลมๆนะรูไม่มีคมนะคะถ้ามันรอยเคาะมาหรือทำซ่อมมันจะคมหน่อยอันนี้รูเดิมอ่ะไม่โดนกลึงไม่โดนอะไรเนาะอันนี้ยังอยู่สติกเกอร์ยังอยู่นะคะ โอเคมกที่ฝากระโปรงเดิมนะคะ รถแท้มกเดิมนะคะ โอเคนะคะเนี่ยอันนี้เครื่องยนต์มันก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่อาจจะแรงม้าไม่เยอะเท่าไหร่นะ คานหน้าคานเดิมดูอีกสักนิดนึงไหนๆก็ดูแล้วนะคะคานเดิมนะคะ ตัวสติกเกอร์ยังอยู่สังเกตนะ โอเคมันอาจจะร้อนหน่อยเราขอปิดแล้วกันเนาะ แผ่นเพจจ้ามาดูแผ่นเพจอีกนิดนึงลืมค่ะลืมบอกแผ่นเพจนะคะตัว Nissan Almera นะคะตัวสัญลักษณ์แล้วก็ตัวเลขเครื่องเลขถังต้องตรงกับตัวสำเนารถนะคะเรามาเช็คกันได้เลยนะคะ ศูนย์รถยนต์รถบ้านพลอยขวัญเราเนี่ยมีแต่รถที่สวยนะคะแล้วก็ รถของรถบ้านพลอยขวัญเนี่ยสวยแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ได้แน่นอนนะคะใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ ใครอยากมีรถใช้งานผ่อนถูกผ่อนถูกมากนะคะแล้วก็มาปรึกษาเรื่องเครดิตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะโทรมาที่ 099-408-2222 อย่าช้าค่ะเพราะว่ารถคันนี้อาจจะไม่อยู่แล้วเข้ามายากมากเข้ามาน้อยมากสำหรับ Nissan Almera ปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 นะคะ และก็เป็นตัวท็อป 1.2 VL ค่ะมีให้ครบครันเหมือนที่นิ้งรีวิวไปแล้วเนาะฝากติดตามด้วยนะฝากติดตามนิ้งที่ช่องรถบ้านพลอยขวัญที่ YouTube Channel นะคะกดไลค์กดแชร์ได้กดคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะว่ารถคันนี้สวยไหมแล้วถ้าเกิดใครแนะนำเพื่อนมาซื้อนะเรามีค่าน้ำมันรถให้ด้วยนะคะโอเคเรามีรับประกันหลังการขายนะ6เดือนหรือ 25,000 กิโลรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆดอกเบี้ย 2.79 นะคะผ่อนแค่ 6,000 บาทนะคะราคา 299,000 รีบมานะคะ 099-408-2222 ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะที่ช่อง Facebook ก็ได้นะดูรถคันอื่นได้ที่ร้านค้า Facebook เพจรถบ้านพลอยขวัญ search เลยค่ะเจอทุกที่ YouTube TikTok IG รถบ้านพลอยขวัญคำเดียวเท่านั้นอยากได้รถแวะมาค่ะรถบ้านพลอยขวัญโอเควันนี้นิ้งนะคะขอลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารถคันหน้าค่ะโอเคสวัสดีค่ะ